สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มื้อนี้ทางช่องมีกินมีใช้แชนแนลนะคะ จะพามา จะมาเฮ็ดนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินนะคะ พรวนดินให้กับต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ พันธุ์หมอนทองอายุ 1 ปี 6 เดือนนะคะ มื้อนี้เฮาก็เลยแต่งกิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งกิ่งไปแล้วนะคะ รูปทรงกำลังหมุนนะคะ กำลังได้ที่เป็นทรงกระโดงแล้วนะคะ ตอนที่เฮาเอามาปลูกเป็นกิ่งข้างนะคะ เป็นกิ่งข้างนะคะ ต้นนี้สูงประมาณ 2 เมตรครึ่งนะคะ 2 เมตรครึ่ง เป็นต้นที่เจริญเติบโตได้ดีประมาณหนึ่งนะคะ สำหรับผู้ที่เพิ่นมีฝีมือเพิ่นก็จะเฮ็ดได้งามกว่านี้นะคะ แต่ทางสวนของเฮาก็นี่คือต้นที่พัฒนาได้ดี เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรนะคะ 1 ปี 6 เดือนกับ 2 เมตรครึ่งนะคะ มื้อนี้เฮาจะมาพรวนดินนะคะ ในฤดูแล้งนะคะ ฤดูแล้ง มื้อนี้วันที่ 22 เมษายน 2566 นะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาพรวนดินนะคะ การพรวนดินก็คือการเฮ็ดให้ดินที่มันแน่นนะคะ ดินที่แน่นนะคะ เนี่ย เวลาที่เฮาให้น้ำแป๊บเดียวน้ำก็จะนอง จะเจิง จะโหง บ้านเฮาเอิ้นมันจะโหงนะคะ เต็มแล้วก็ซึมลงไปยากนะคะ ซึมลงไปใต้พื้นดินนะยาก เฮ็ดให้รากทุเรียนของเฮาได้กินได้บ่เต็มที่นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการพรวนดิน จะเฮ็ดให้รากทุเรียนของเฮาสามารถชอนไชนะคะ ชอนไชออกไปหาอยู่หากินได้ดีนะคะ เมื่อรากออกไปได้ไกล หากินได้ดี การเจริญเติบโตก็จะดีไปนำนะคะ จะใหญ่เร็ว กิ่งอวบ ต้นสูงแข็งแรงประมาณนี้นะคะ การพรวนดินของเฮา เฮาจะบ่พรวนเข้าไปใกล้กับโคนหรือต้นทุเรียนนะคะ เฮาจะเอารอบๆนะคะ รอบๆนะคะ เฮาเคยพรวนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ พรวนไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่เฮาจะมาเฮ็ดครั้งที่สอง ทุกครั้งที่พรวนดินเฮาก็จะโรยปุ๋ยนะคะ บางๆนะคะ บ่ใส่หลายนะคะ ถ้าเฮาไปใส่หลายก็จะเฮ็ดให้ต้นทุเรียนของเฮาอ่อนแอแทนที่จะแข็งแรงเด้ค่ะ การใส่ปุ๋ยหลายๆบ่แม่นสิ่งที่ดีนะคะ เกินความจำเป็น ต้นทุเรียนก็จะอ่อนแอนะคะ เป็นโรคไปนะคะ ดินเป็นกรดนะคะ การเจริญเติบโตก็ บ่ดีบ่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เราจะพามา เฮ็ดนะคะ มาใส่ปุ๋ยพรวนดินสำหรับต้นทุเรียนของเฮาที่อายุ 1 ปี 6 เดือนนะคะ ตามฉบับของเฮานะคะ หากท่านใด สงสัยหรืออยากฮู้มากกว่าที่คลิปเฮาลงให้เบิ่ง ก็สอบถามไว้ใต้คลิปของเฮานะคะ เดี๋ยวเฮาจะ มาสาธิตนะคะ การทำของเฮาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะว่า พรวนเฉพาะรอบๆนะคะ รอบๆทรงพุ่มนะคะ ค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับการพรวนดินของเฮารอบๆทรงพุ่มนะคะ รอบๆทรงพุ่มไว้นะคะ เฮาพรวนออกมาประมาณ จากเส้นละนี่ ประมาณ40เส้นนะคะพรวนออกจากทรงพุ่มนะคะ ถ้าเป็นฤดูฝนก็คงจะดีนะคะ เพราะว่าดินข้างๆก็จะ ขุดง่ายแต่นี่เฮาขุดเฉพาะในวงของ น้ำของเฮาที่ให้นะคะ ที่ให้น้ำไว้นะคะมันซุ่มสำนั้นเฮาก็ พรวนรอบๆทรงพุ่มไว้นะคะ รอฝนนะคะ ต่อไปเฮาจะใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยตัวนี้ เป็นสูตรโตหนาสูง นะคะ18ตัวกลางนี่4นะคะตัวหลังนี่5นะคะ NPK N18 P4 K5 นะคะ แล้ว ตัวปุ๋ยตัวนี้เฮาได้เอา ฮิวมิก ชนิดผงนะคะ ผสมไว้แล้วนะคะ ผสมไว้แล้ว ใส่ไว้นะคะ ฮิวมิกก็จะมีประโยชน์คือช่วยให้ เร่งการ แตกรากนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ บางๆนะคะ บางๆ รอบๆทรงพุ่มนะคะ เฮาบ่กล้าที่จะ พรวนเข้าไปข้างในนะคะ ไก่ส่ง ไก่ ต้นเกินไปมันก็ จะเฮ็ดให้โดนรากของ ทุเรียนนะคะ เฮาใส่บ่หลายนะคะ ต้นนี้จะใส่อยู่ประมาณ 3 ช้อนนะคะ เพราะว่าเฮาหยิบขึ้นมาแต่ละครั้งประมาณ 1 ช้อนนะคะ หยิบสามครั้งก็ประมาณ 3 ช้อนนะคะ พอแล้วนะคะ ใส่หลายบ่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดให้ ต้นทุเรียนมีปัญหาแก้ยากนะคะ เฮาใส่แค่พอให้เขาได้กินนะคะ ใส่เยอะเกินไปก็บ่ดี นะ น้อยๆไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับต้นอื่นเฮาก็จะเฮ็ดแบบเดียวกันนะคะ นี่คือ สาธิตให้เบิ่งต้นเดียวนะคะ เพื่อให้พี่ให้น้องได้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ว่าต้นทุเรียนของเฮาเจริญเติบโตประมาณนี้นี่ มีวิธีการดูแลรักษาแบบใดนะคะ ต่อไปเฮาก็จะเอาไอ้ น้ำนะ จะรดน้ำนะคะ เปิดน้ำหดนะ แล้วก็ เอาไอ้ ถ้ามีพวก เศษพืชเศษหยังจังซี้นะคะ ใบไม้แห้งนะคะ เฮาก็จะเอา มาใส่ไว้นะคะ แต่ก่อนที่จะรดน้ำเฮาก็ใส่พวกนี้ไว้ก่อนนะคะ ใส่พวกเศษพืชนะคะ ใบไม้ใบหยังนี่แหละค่ะ ใส่ไว้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับต้นทุเรียนนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ต่อไปก็รดน้ำก็ถือว่าเสร็จนะคะ อันนี้คือคลิปที่เอามาฝากพี่ฝากน้องในการดูแล ต้นทุเรียนนะคะ สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ